หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า กับผมพระมหานิศักดิ์ อุปวัฒโนนะครับ ขออนุญาตถ่ายภาพนะครับ ญาติโยมผู้ให้การอุปถัมภ์ค้ำชู วัดวาพระศาสนานะครับ ในงานปฏิบัติธรรมออกรับบิณฑบาตที่ญาติโยมบ้านท่าบ่อ อำเภอศรีสงคราม จังหวัดนครพนมนะครับนี่ นะครับนี่ สาธุ ขอให้สุขภาพแข็งแรง แข็งแรง ร่ำรวย ร่ำรวยทุกคนเด้อ สาธุ สาธุ สุขภาพแข็งแรง แข็งแรง ร่ำรวย ร่ำรวยเด้อ มาท้ายๆ นะครับ ติดกล้องอยู่เลยมาช้านะครับ ขอโทษขออภัยนะครับ สุขภาพแข็งแรง แข็งแรง ร่ำรวย ร่ำรวยเด้อ สาธุ สาธุ บ้านท่าบ่อ อำเภอศรีสงคราม จังหวัดนครพนมนะครับ ในช่วงงานปฏิบัติธรรมออกรับบิณฑบาตแบบนี้นะครับ สุขภาพแข็งแรง แข็งแรงเด้อ ออกรับบิณฑบาตแบบนี้นะครับ ตั้งต้นมาตั้งแต่วันที่ 14 นะครับ เด้อ โอ้ ใส่จนเบิดแล้วเนาะคุณตาเนาะ <laughs> สุขภาพแข็งแรงเด้อ สาธุ สาธุ สุขภาพแข็งแรง แข็งแรง ร่ำรวย ร่ำรวยเด้อ นี่นะครับ คณะสงฆ์ที่มานะครับ มีโยมนะครับ มาทำหน้าที่ถ่ายบาตรให้นะครับ นี่นะครับ คัดแต่คนหล่อที่สุดนะครับ มาทำหน้าที่นะครับ แต่ว่า <laughs> เต็มสนิทเลยนะครับนี่ โอ้ย เสียจังได๋เลยฮือบัดฮือ เอา ยกไว้ ยกไว้ นี่นะครับ อาศัยพละกำลังเรี่ยวแรงของคุณโยมนี่นะครับ มาช่วยกันถ่ายบาตรให้แก่คณะสงฆ์นะครับ เพื่อลดภาระไม่ให้หนักมากเกินไปนะครับ สาธุ สาธุ นะครับ กว่าจะรอบบ้านนะครับ อาศัยพละกำลังเรี่ยวแรงของคุณโยมนะครับ มาช่วยถ่ายบาตรให้แก่คณะสงฆ์นะครับ จากนั้นก็นำไปรวมกันที่วัดศรีสงครามบ้านท่าบ่อนะครับ สถานที่ปฏิบัติธรรมนะครับ เด้อ ขอโทษขออภัยเดินช้านะครับ ประคับประคองกล้องไปนะครับ อยากจะเก็บภาพไว้นะครับ เหลือวันนี้และวันพรุ่งนี้นะครับ จากนั้นก็จะได้แยกย้ายไปสู่อาวาสสถานที่อยู่ของตัวเองแล้วนะครับนี่ ข้าวเหนียวคักเนาะโยมพ่อเนาะ สุขภาพแข็งแรง แข็งแรงเด้อ เฮ็ดนาปังอยู่บ่นี่
เฮ็ดอยู่เด้อครับ
งามบ่ล่ะข้าว
โอ้ งามอยู่
โอ้ สาธุ มันหมานเด้อ
ครับ
นะครับ มีเทพบุตรนะครับนี่ เทพบุตรและเทพธิดานะครับ เทพบุตรน้อยนะครับนี่ สาธุ เก่งมากเลย เก่งมากเลย เทพธิดานะครับนี่ เด้อ <laughs> สาธุ สาธุ สุขภาพแข็งแรงแข็งแรง ร่ำรวยร่ำรวยทุกคนเด้อ
ร่ำรวยร่ำรวย
แต่ว่าซื้อหวยนี่บ่แน่เด้อ ของไผของมัน นะครับ บอกให้คนอื่นซื้อแต่ตัวเองไม่ซื้อนะครับ ไม่มีบุญด้านนี้นะครับนี่ ได้ยินเฉยๆก็ไม่โดนแล้วนะครับ ขออนุญาตถ่ายภาพนะครับ ญาติโยมบ้านท่าบ่อ อำเภอศรีสงคราม จังหวัดนครพนมนะครับ เป็นญาติโยมผู้มีความเลื่อมใสในบวรพุทธศาสนานะครับ ให้การอุปถัมภ์ค้ำชูคณะสงฆ์ที่มาปฏิบัติธรรมกรรมฐานนะครับ บุญเข้ากรรมปริวาสกรรมที่วัดศรีสงครามแห่งนี้นะครับ ตั้งแต่วันที่ 14 เป็นต้นมานะครับ แม้จะยากจะลำบากโยมเขาก็อุตส่าห์นะครับ ให้การอุปถัมภ์ค้ำชูนะครับ ใส่บาตรเช้าๆ ถวายภัตตาหารนะครับ ดูแลอุปถัมภ์ค้ำชูวัดวาพระศาสนาด้วยดีตลอดมานะครับ จึงขออนุญาตเก็บภาพไว้นะครับ ไม่รู้ว่าอีก 10 ปีข้างหน้า 20 ปีนะครับ จะได้เห็นหน้ากันแบบนี้หรือเปล่านะครับ แต่ว่าวิดีโอที่ลง YouTube ไว้นะครับ 30 ปี 40 ปีก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะครับ ก็เลยขออนุญาตถ่ายภาพไว้นะครับนี่ แม้แต่ครูบาอาจารย์ที่มาด้วยกันนะครับ ไม่รู้ว่าปีหน้าจะมาร่วมกันอีกหรือเปล่านะครับ แต่ละรูปก็มีภาระนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตถ่ายภาพนะครับ คุณยายนะครับ วันแรกๆนี่ยืนนะครับ แต่หลายวันต่อมานี่บารมีมากขึ้นก็เลยนั่งเก้าอี้นะครับ <laughs> สุขภาพแข็งแรงแข็งแรง ร่ำรวยร่ำรวยสุคนเด้อ สุขภาพแข็งแรงเด้อคุณยายเด้อ สาธุ สาธุ ช่างภาพนิ่งนะครับ สาธุ สาธุ สุขภาพแข็งแรงแข็งแรงเด้อ นี่นะครับ อีกจุดหนึ่งนะครับ ญาติโยมเขาจะรอใส่บาตรอยู่ด้านนี้นะครับเนี่ย หันหน้ามามองกล้องให้หน่อยเด้อ สุขภาพแข็งแรง แข็งแรง ร่ำรวย ร่ำรวยเด้อ รูปสุดท้ายนะครับนี่ <laughs> สุขภาพแข็งแรง แข็งแรง ร่ำรวย ร่ำรวยเด้อ สาธุ สาธุ สุขภาพแข็งแรง แข็งแรง ร่ำรวย ร่ำรวยทุกคนเด้อ สาธุ สาธุ สุขภาพแข็งแรง แข็งแรง ร่ำรวย ร่ำรวยเด้อ โอ้ย สิออกได้บ่ล่ะหือบาดหือ เฮ็ดจั่งใดหือ เอาวางก่อนเนาะ อาศัยพละกำลัง โอ้ย บ่สิหลุดซะบ่เนาะบาดนี้ ขอบคุณหลายๆ ขอให้ถูกหวยทุกงวดทุกงวดเด้อ แต่ต้องซื้อตัวมันออกเด้อ อาศัยกำลังของคุณโยมนะครับ มาช่วยลดภาระแบ่งเบานะครับ อาหารบิณฑบาตให้นะครับ สาธุ สาธุ สุขภาพแข็งแรง แข็งแรงเด้อ สุขภาพแข็งแรง แข็งแรง ร่ำรวยเด้อ สุขภาพแข็งแรง แข็งแรง ร่ำรวย ร่ำรวยเด้อ สุขภาพแข็งแรง แข็งแรงเด้อคุณตาเด้อ สุขภาพแข็งแรง แข็งแรงเด้อหลวงพ่อเด้อ สุขภาพแข็งแรง แข็งแรงเด้อ สุขภาพแข็งแรง แข็งแรงเด้อ สุขภาพแข็งแรง แข็งแรงเด้อ ปีนี้ยืนตรงๆ เด้อ ปีนี้เด้อ สุขภาพแข็งแรง แข็งแรงเด้อ ส่วนมากเป็นผู้สูงวัยนะครับ ที่มาทำบุญใส่บาตรนะครับ สุขภาพแข็งแรง แข็งแรงเด้อ สุขภาพแข็งแรง แข็งแรงเด้อ สุขภาพแข็งแรง แข็งแรงเด้อ สาธุ สาธุ สุขภาพแข็งแรง แข็งแรง ร่ำรวย ร่ำรวยทุกคนเด้อ สาธุ สาธุ สุขภาพแข็งแรง แข็งแรง ร่ำรวย ร่ำรวยทุกคนเด้อ
จ้า
สาธุ สาธุ คนน้อยนี่ชื่อหยังกับคนน้อยนี่หือ
ฟองเบียร์
น้องฟองเบียร์ โอ้ สาธุ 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 สุขภาพแข็งแรง แข็งแรงเด้อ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 คุณตาเด้อ นี่นะครับ มีโยมมาช่วยถ่ายบาตรให้แก่คณะสงฆ์นะครับ เด้อ เอาช่วยหน่อยเด้อ สองมือโลดนะครับ อาศัยคุณโยมนี่นะครับ ช่วยถ่ายบาตรให้นะครับ เด้อ ญาติโยมบ้านท่าบ่อ อำเภอศรีสงคราม จังหวัดนครพนมนะครับ สุขภาพแข็งแรง แข็งแรงเด้อ สาธุ สาธุ สุขภาพแข็งแรง แข็งแรง ร่ำรวย ร่ำรวยทุกคนเด้อ สาธุ สาธุ ใส่ละหลานหน่อยมื้อนี้ <laughs> สุขภาพแข็งแรง แข็งแรง ร่ำรวย ร่ำรวยทุกคนเด้อ สาธุ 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 สุขภาพแข็งแรง แข็งแรง ร่ำรวย ร่ำรวยทุกคนเด้อ สาธุ สาธุ นะครับ โยมมารอใส่บาตรอยู่ตรงนี้นะครับ มากๆ นะครับ เด้อ ญาติโยมบ้านท่าบ่อนะครับ ผู้อุปถัมภ์ค้ำชูวัดวาพระศาสนานะครับ ขอให้สุขภาพแข็งแรง แข็งแรง ร่ำรวย ร่ำรวยทุกคนเด้อ สุขภาพแข็งแรง แข็งแรง ร่ำรวย ร่ำรวยเด้อ นะครับ ญาติโยมบ้านท่าบ่อ อำเภอศรีสงคราม จังหวัดนครพนมนะครับเนี่ย สุขภาพแข็งแรง แข็งแรง ร่ำรวย ร่ำรวยเด้อ สุขภาพแข็งแรง แข็งแรงเด้อ สาธุ ใกล้จะครึ่งหมู่บ้านแล้วนะครับ ขออนุญาตเก็บภาพญาติโยมชาวบ้านท่าบ่อนะครับ ผู้อุปถัมภ์ค้ำชูวัดวาพระศาสนานะครับนี่ ขอให้สุขภาพแข็งแรง แข็งแรง ร่ำรวย ร่ำรวยทุกคนเด้อ สุขภาพแข็งแรง แข็งแรง ร่ำรวย ร่ำรวยเด้อ นะครับ มาถึงครึ่งทางแล้วนะครับ ทางออกรับบิณฑบาต บ้านท่าบ่อ อำเภอศรีสงคราม จังหวัดนครพนมนะครับ หมู่บ้านนี้จะเป็นหมู่บ้านที่ขึ้นชื่อลือชานะครับ เกี่ยวกับการทำปลาส้มนะครับ